สวัสดีค่ะ ระหว่างที่ลูกหลับเราก็มาทำขนมโตเกียวกันนะคะ ส่วนประกอบของไส้ครีมก็จะมีไข่แดงน้ำตาลทรายนมจืดกลิ่นวานิลาแป้งข้าวโพด แล้วก็เนยจืดค่ะ ส่วนตัวแป้งรอบนอกนั้นลืมเขียนส่วนประกอบนะคะ ก็จะมาละเลงลงกระทะโชว์กันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็จะเป็นแป้งวนในกระทะวนไปค่ะวนไปค่ะ จริงๆต้องต้องเร่งนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นคลิปใน TikTok ต้องเร็วค่ะ เดี๋ยวจะเร่งความเร็วให้เป็นระดับสอง ต่อไปเป็นครีมค่ะ ครีมแล้วเราก็ทักษะนี้ไม่มีใครสอนนะคะ เราแอบดูนะคะ ที่เราเคยต่อคิวซื้อขนมโตเกียวนะคะ วันนี้สมใจค่ะ มาทำเองที่บ้าน นี่ค่ะ อุ้ยหอมห่วยๆ จากนั้นก็เนี่ยเราก็ดูว่าแป้งสุกระดับหนึ่งแล้ว ไม่ร้อนนะคะ มือจับได้เลย ต่อไปเรามาลุ้นกันค่ะว่าลูกชายเราจะชอบไหม
อร่อยไหมครับ
งำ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 อร่อย อร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยไหมลูก เอ้าย่างหนี ขนมโตเกียวครั้งแรกของแม่ไม่อร่อยค่ะ เดินหนี เอ๊ะ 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 ยังไงเดินกลับมางำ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 น่าจะอร่อยนะ ลองอีกทีหนึ่งงำงำงำชัยโย
นางกลับมาเอาอีก
สำเร็จค่ะเด็กน้อยก็มายืนกินต่ออีก
แสดงว่าแซ่บแล้ว